สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ หวยของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณตุ้มครับเพจหวยอุดรมีเลขนะครับ หวยตัวนี้เนี่ยผมติดตามดูมาเก็บสถิติมานะฮะได้หลายงวดละ สี่งวดนะครับ เพราะว่าคุณตุ้มเนี่ยก็ เพิ่งให้เลขมาสี่งวดนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมเป็นต้นมา ซึ่งจากที่ผมเก็บสถิติเนี่ยครับจากสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย ก็ จะเข้าสามงวดนะครับผิดไปหนึ่งงวด ก็ถือว่าแม่นอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราลองมาดูนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ ปีห้าแปดที่จะขึ้นมาปีห้าเก้านะครับ เลขเนี่ยของคุณตุ้มเนี่ยให้มาอยู่ สองตัวบนอยู่เก้าชุดนะครับ แล้วก็สองตัวล่างเก้าชุด สองตัวบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมห้าแปดนะครับเลขที่ออกก็คือหนึ่งเจ็ดนะครับ ซึ่งก็เข้านะครับเข้าสองตัวบนหนึ่งเจ็ด แต่ว่าล่างไม่เข้านะครับล่างจะผิด เดี๋ยวเราลองมาดูของกลุ่มไอ้งวดวันที่สิบหกนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นของงวดวันที่สิบหก เดือนหนึ่งห้าเก้านะครับ เลขที่ให้มานะครับ มันจะมีเลขที่เน้นๆมาอยู่เก้าชุด แล้วก็จะมีเลขที่เขาให้กันไว้ อีกหกตัว งวดนี้เนี่ยจะเข้าเลขกันนะครับ เพราะเลขสองตัวบนที่ออกก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเนี่ยจะไปเข้าเลขกัน จะไม่เข้าตรงๆนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็ไม่เข้านะครับ จากสูตรนี้ที่ผมดูมาเนี่ยก็คือสองตัวล่างเนี่ยจะไม่แม่น จะแม่นอยู่ที่สองตัวบน ลองไปดูงวดต่อไปนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยที่ให้มาเนี่ย ชุดเน้นเก้าชุดแล้วก็ชุดกันอีกนะฮะ คืองวดนี้เนี่ยจะไม่เข้านะครับ ซึ่งงวดนี้ที่ออก แปดศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งงวดนี้เนี่ยแทบทุกอาจารย์นะเท่าที่ดูเนี่ยผิดเก็บหมดนะครับ ซึ่งเป็นงวดที่ว่ามีปัญหาที่เขาว่ามีการล็อกเลขอะไรกันนะ มันมีปัญหานะ ว่าอาจารย์ให้หวยแทบทุกเจ้านะไม่ถูกเลย โดนกันไปเยอะเลยงวดเนี้ย โอเคครับ ลองดูงวดต่อไปนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ อ่า งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ย สองตัวบนเนี่ยก็ออก หกสี่ นะครับ หกสี่ อ่า ก็ หกสี่ ก็เข้านะครับ ส่วนล่างก็ผิดเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้านี้เนี่ยเท่าที่ดูมาก็คือล่างไม่เข้านะ ส่วนมากจะเข้าบน แต่ตัวเลขเนี่ยมันจะค่อนข้างจะหลายชุด เวลาที่ให้มา แต่มันก็เข้าก็ถือว่าถูกนะ อ่า ส่วนงวดล่าสุดที่จะถึงนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม อ่า นี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม อ่า ก็ลองดูนะครับ ตัวเลข ใครสนใจก็ลองเล่นดูนะครับ เล่นนิดๆ อย่าเล่นเยอะนะฮะ เพราะว่าเลขมันหลายชุด หรือจะลองเอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะฮะ ว่าเลขมันตรงกันไหมอย่างเงี้ย ถ้ามันตรงเราก็ เน้นหน่อย ถ้าไม่ตรงก็เล่น กันกันไปเงี้ย ตัวสิบบาท ยี่สิบบาท อย่า อย่าไปเล่นเยอะครับ เล่นหวยไม่รวย เล่นเอาแค่ได้ลุ้นนะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหวยของคุณตุ้มนะครับ เพจอุดรนะครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำสถิติของอาจารย์ท่านอื่นอยู่ หลายท่านเหมือนกันที่ว่าให้หวยแม่นๆ เพราะเราจะได้เอามาเทียบดูเลยว่าเดือนไหนเข้าไม่เข้าอย่างเงี้ย เพื่อเอาไว้เก็บเป็นสถิตินะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอ มาให้ดูกันมาวิเคราะห์ เป็นเดือนเดือนไปเป็นงวดงวดไป ว่าใครเข้าหรือไม่เข้าไง ครับผมขอบคุณครับ